เจอแล้ว Brain ว้าว
เจอไหมเจอไหมอยู่ไหน
ว้าว yimyam TV
ช่วงนี้หนูยิ้มหนูแย้มเรียนวิทยาศาสตร์แล้วนะคะเริ่มสนใจในเรื่องร่างกายแม่ปุ๋ยว่ากิจกรรมนี้เหมาะสำหรับหนูยิ้มหนูแย้มมากๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมาตามหาอวัยวะที่หายไปกันก่อนลุย
เอ๊ะว่าแต่ว่าอวัยวะที่หายไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อรู้แล้วต้องอยู่ในกล่องปริศนาตรงนู้นแน่เลย ไปกัน Let's go
หนูแย้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้ระวังนะหนูแย้ม
รับนะโอเค รับได้แล้ว
มาเปิดกัน
ว้าว
อวัยวะที่หายไปอยู่ในกล่องนี้นี่เอง ไปเราไปติดกัน ชิ้นที่หนึ่งติดเลยค่ะ โอ้ย ชิ้นที่สอง หนูแย้มรู้หรือเปล่าอยู่ตรงไหน ชิ้นต่อไปค่ะ โอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยแต่ภารกิจนี้ยังไม่จบนะคะเพราะว่าหนูยิ้มหนูแย้มยังไม่ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเลย
เฮ้ย น่าเบื่อจังใช่ใช่ใช่
อืม
งั้นยิ้มแย้มขอดื่ม happymilk ก่อนได้ไหมคะนะ
ได้อยู่แล้วนี่เลยจ้าโอวัลตินสมาร์ท happymilk นมโอวัลตินสมาร์ทนมแฮปปี้สำหรับเด็กๆเพราะรสชาติอร่อย
ว้าวขอบคุณค่ะ
แม่ปุ๋ยก็แฮปปี้เพราะเด็กๆทานแล้วมีความสุขและยังได้ประโยชน์ด้วยเพราะมี Happy DHA Plus มีแคลเซียมสูงและสารอาหารรวม ยี่สิบเอ็ด อย่างเลยทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์
ว้าว โอวัลตินสมาร์ทอร่อยแฮปปี้ พร้อมเรียนรู้
ก่อนจะไปเล่นเรามาอ่านคำศัพท์และบอกความหมายกันก่อนดีกว่าเอ๊ะหนูยิ้มหนูแย้มรู้ไหมว่าอวัยวะชิ้นนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันจำนะคะ
ค่ะ
Brain สมอง Heart หัวใจ Stomach กระเพาะอาหาร Eye ตา Ear หู Nose จมูก Mouth ปาก Foot เท้าจำกันได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ไหนลองทวนให้แม่ปุ๋ยฟังดูสิสมอง
Brain
ตา
Eye
จมูก
Nose
หู
Ear
ปาก
Mouth
หัวใจ
Heart
กระเพาะอาหาร
Stomach
เท้า
Foot
เยี่ยมมากต่อไปเรามาทวนคำศัพท์ผ่านเกมกันดีกว่านะคะ
เย้
เด็กๆฟังนะคำศัพท์ที่ให้หาคำแรก ตา
ถูก
หาเลยใครเจอหาเลย
นี่ไง ไอ ตา
ต้องไปติดเลย
ไอ
ว้าว คำศัพท์ต่อไป สมอง
เจอแล้ว Brain Brain
โอ้ยเยี่ยมต่อไป หัวใจ อยู่ไหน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  โอ้ยยังไม่เจอไม่ยังไม่เจอ เออ อยู่ไหน อยู่ไหนหาเจอ ไม่มี อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนโอ้ยมีด้านข้างด้วยนะ
นี่ heart หัวใจ heart
ไหนอะ โหเยี่ยมมากเลยคำต่อไป กระเพาะอาหาร ไหนโอ้โห เจอไหมเนี่ย
นี่คำว่า stomach ที่แม่ปุ๋ยบอกเมื่อกี้นี่
โอ้ย
ไปติดดีกว่า stomach กระเพาะอาหาร
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ว้าวหากันต่อเลยต่อไป อยู่ไหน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  โอ้ ดำหมดไปเลย
นี่
ว้า
nose จมูก
ย
nose จมูก
ตรงไหน โอ้โห
โอ
เก่งมากเลยคำต่อไปนะคะ
้
เอาคำอะไรนี่นะคำอะไรดีนะคำอะไรดีนะ โห หา เจอไหมเจอไหม
อ๋อรู้แล้วมันคือที่แม่ปุ๋ยสอนเมื่อกี้
จริงเหรอ
Ear หู โอ
ว้า
้
ยคำต่อไปคำต่อไป ปากหาหาหาเจอไหมเจอไหม
Mouth ปาก Mouth ปาก
ว้าวคำสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเท้ารีบหาเลยหาเจอไหมเจอไหมอยู่ไหนอยู่ไหน
ว้าว
อยู่ไหน
เจอแล้ว Foot
ว้าวไปติดเลย
Foot เท้า
ยาฮู ว้าว
ครบแล้ว
ไหนเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตรวจดูก่อนนะจ๊ะ อืม ว้าวถูกหมดเลยเก่ง
ได้เรียนรู้แบบนี้สนุกและจำได้ดีด้วย
งั้นเรามาทวนคำศัพท์กันอีกสักรอบ
Brain สมอ Eye ตา Nose จมูก
Good.
Mouth ปาก Heart หัวใจ Stomach กระเพาะอาหาร
เก่งมาก ที่ยิ้มแย้มเรียนรู้ไวและจดจำได้ดีขนาดนี้ เพราะว่าเราเติมความสุขก่อนสตาร์ทการเรียนรู้กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้แบบนี้แล้วแม่ๆก็ลองมาสตาร์ทความสุขให้ลูกเรียนรู้อย่างสมาร์ท ด้วยโอวัลตินสมาร์ท happymilk สูตร Happy DHA Plus กันนะคะ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์
หูเยี่ยม
โห
หมดแล้วค่ะแม่ปุ๋ยหมดแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย